อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถเอาตาประทับนะคะ ประทับไปใน map ได้เลือกเป็นภาษาได้นี่เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะสำหรับ guide map เนาะ อรุณสวัสดิ์เช้าอีกวันในโตเกียวนะคะสำหรับทริปในวันนี้เราวางแผนไว้ว่าเราจะเดินเที่ยวรอบๆโตเกียวนะคะ แล้วก็สถานที่แรกที่เรามาในวันนี้ก็คือพระราชวังอิมพีเรียลค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานแว่นตานะคะ เรา จับ Google Map มาที่สะพานแว่นตานี้เลยนะคะ แล้วก็ใน map ก็จะบอกว่าให้เรามาออกที่สถานีไหนนะคะ เดินขึ้นสถานีมาแล้วก็เดินเข้ามาในรั้วของวังก็เลี้ยวซ้ายก็จะเจอกับ สะพานแว่นตานี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินเที่ยวรอบๆพระราชวังอิมพีเรียลแล้วก็เดินช้อปปิ้งเที่ยว สถานที่ต่างๆในโตเกียวนะคะ จะไปที่ไหนบ้าง ติดตามกันนะคะ ถ้าดูจากแผนที่นะคะ พระราชวังอิมพีเรียลเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีโตเกียว สถานีรถไฟโตเกียวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่วางแผนมาที่พระราชวังอิมพีเรียลเนี่ยหลังจากที่เดินเล่นที่พระราชวังเสร็จแล้วสามารถเดินไป ถ่ายรูปสวยๆหน้าสถานีรถไฟโตเกียวได้เช่นเดียวกันสำหรับไก่นะคะ ไก่ก็มาโผล่ตรงทางเข้าใกล้ๆกับสะพานแว่นตาเลยนะคะ แล้วไก่ก็เดินไปตรงพระราชอุทยานตะวันออกนะคะ มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลยไปค่ะ ไปเดินเที่ยวกันในพระราชวังอิมพีเรียลกันดีกว่าค่ะ เราเดินผ่านเข้าไปในประตูนี้เราจะมาเจอกับลานกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็ลานตรงนี้ค่ะ มีคนมาออกกำลังกายเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสะพานแว่นตากันดีกว่าสำหรับสะพานแว่นตาหรือนิจูบาชิบริดจ์แห่งนี้นะคะ ปกติก็ไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปนะคะ จะเปิดใช้เฉพาะช่วงของที่มีแขกของ รัฐบาลญี่ปุ่นนะคะได้เข้าเยี่ยมชมแล้วก็ช่วงที่มีพิธีหลวงของราชวงศ์จักรพรรดิญี่ปุ่นแต่จะมีอยู่2ช่วงนะคะที่จะเปิดเป็นพิเศษเลยให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมก็คือช่วงของเทศกาลปีใหม่วันที่2มกราคมและวันพระราชสมภพของสมเด็จพระจักรพรรดิในวันที่23ธันวาคมนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะถ่ายรูป สะพานแว่นตาสวยๆนะคะแนะนำให้ขยับออกมาไกลๆนะคะแล้วก็ถ่ายจะเห็นภาพสะท้อนของแว่นตาสวยงามมากๆเลยค่ะ เราเดินเล่นถ่ายรูปตรงสะพานแว่นตากันสักพักใหญ่ๆเลยค่ะแล้วเราก็ เดินไปยังสวนตะวันออกของพระราชวังอิมพีเรียลนะคะโชคดีมากๆเลยที่วันที่เราไปเนี่ยไม่ใช่เป็นวันปิดให้เข้าชมสวนนะคะเพราะว่าสวนเนี่ยก็จะ ปิด วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะไปค่ะไปเดินดูสวนตะวันออกของพระราชวังอิมพีเรียลกันดีกว่าค่ะ ถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ วิวนี้เป็นทางเข้าประตู gate อะไรสัก gate นี่แหละจำชื่อไม่ได้แล้วแต่เห็นความ ทันสมัยกับความโบราณนะคะอยู่ด้วยกันซ้ายมือเป็นวังขวามือเป็นตึกสูงๆของโตเกียว ก็ มันเป็นความ contrast ที่สวยดีนะคะก็เลยถ่าย ให้เพื่อนๆดูเนาะ เนี่ยค่ะจะเป็น gate ที่เข้าไปเดินชมนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วจะถ่ายวิดีโอไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าได้เข้าไปเดี๋ยวจะออกมาเล่าให้ฟังเนาะ ว่าข้างในเป็นยังไงอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เราเดินเข้ามาเกตที่จะเข้าไปชมสวนทางด้านใน ของพระราชวังนะคะ เข้ามาข้างในตรงนี้ถ่ายรูปได้ค่ะยังไม่ใช่โซนที่จะเข้าไป ดูในวังนะคะ สวนฝั่งตะวันออกของพระราชวังอิมพีเรียลนี้นะคะ เขาบอกว่าในช่วงของเดือน ธันวาคมช่วงของใบไม้เปลี่ยนสีตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สามารถมาเยี่ยมชมความงามของใบไม้เปลี่ยนสีได้ แล้วก็พอเราเดินเข้ามาในสวนนะคะ เพื่อนๆเห็น ถนนที่มีต้นไม้อยู่ทางซ้ายมือทิวยาวๆนั้นนะคะ ก็คือ ต้นซากุระนะคะ ในช่วงของซากุระก็มาชมตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยงามนะคะ พอเราเดินมานะคะ ขวามือเราจะเห็นเป็นอาคารเล็กๆนะคะ ข้างในนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นที่สำหรับ โชว์ โมเดลจำลองของปราสาทเอโดะนะคะ ซึ่งตอนนี้ ปราสาทนี้ก็ได้ถูกทำลายไปแล้ว ก็ยังคงเหลือแค่ฐาน อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าที่ จำลองโมเดลอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปเดินเล่นที่ฐานปราสาทกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเหลือแค่ฐานนี้แล้ว
แค่ฐานนี้
ที่คนขึ้นไปเยอะๆเมื่อกี้ ทีนี้ก็เพื่อนๆสามารถเอาตาประทับนะคะ ประทับไปใน แมปได้เลือกเป็นภาษาได้นี่เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะสำหรับ ไกด์แมปเนาะ สวยงาม มีวันที่ด้วย นี่ 20 เดือน 4 เอ๊ะ ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ไม่ใช่ซื้อชัวร์
เนี่ยค่ะ หยิบ อันนี้มานะคะ แล้วก็เปิดประทับตา แบบนี้ได้
Nu vi kommer ud det her.
นี่คือฐานปราสาทเก่านะคะที่เราเข้าไปดูโมเดลจำลองเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้เขาบอกว่าฐานอยู่แค่ฐานนะคะแต่ตัวของปราสาทเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว ในสวนนี้ก็เหมาะสำหรับมาเดินเล่นนะคะมีฝรั่งมาเดินแบบ เยอะเลยแล้วก็มีสนาม หญ้าตรงกลางจะบอกว่าช่วงซากุระบานนะคะจุดนี้จะเป็นจุดที่ชมซากุระสวย มากๆเลยแล้วก็ในช่วงของใบไม้เปลี่ยนสีด้วยนะคะสวนตรงฝั่งตะวันออกเนี่ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนสีสวยงาม ไหนๆเรามาแล้วเรามาเดินขึ้นฐาน ปราสาทกันนะคะ เห็นถึงความยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะเดี๋ยวไก่ให้ดู สนามหญ้าตรงนี้ค่ะที่คนเขามานั่งปิกนิกนอนเล่นกันนะคะแล้วก็จะมีซากุระอยู่รอบๆสวน วิวตอนเดินลงสวยกว่าตอนขึ้นนะ <laughs> ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรอ่ะเป็นพื้นที่ฐานเปล่าๆให้ขึ้นมาชมวิวนะคะ ที่ดูก็จะดูกำแพงนี่แหละ นี่เห็นถึงความแบบว่าหินแผ่นใหญ่ๆมาสร้างเป็นปราสาทนะ
What do you want to do? I would be like, I definitely.
Ja, der er ikke nogen grund til at bruge alle de penge på det.
อาคารนี้นะคะเป็น concert hall นะคะ ที่อยู่ข้างๆกับ ฐานของปราสาท ตอนแรกมองลงมาตรงบนฐานเอ๊ะมันคือตึกอะไรก็เลยไปยืนอ่านป้ายดู เขาบอกว่าเป็น music concert hall หลังฐาน ของปราสาทนะคะเป็นรั้วแล้วก็ประตูสวย จังเลยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า น่าจะเป็นประตูที่เข้าไปชมวังหรือเปล่านะ เรามาเจอสตาร์บัคนะคะสาขาที่สวยอีกสาขาหนึ่งเลยจะอยู่ฝั่งตรงข้าม กับ ที่เข้า gate ไปชมสวนตะวันออกของวัง อิมพิเรียลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จริงๆเราจะเดินไป สถานีโตเกียว Station นะคะก็เลยมาเจอสตาร์บัคสาขานี้สวยค่ะเพื่อนๆคนไหนอยากจะ มา กินกาแฟใกล้ๆวังนะคะแนะนำสตาร์บัคสาขานี้ค่ะสวย มีห้องน้ำให้เข้าเรียบร้อยเลยก่อนที่จะเดินไปสถานีโตเกียว Station นะคะ เดินมาถึงโตเกียว Station แล้วนะคะเดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปข้างหน้าสถานีเนาะแล้วก็เดี๋ยวนั่งรถไฟไปเที่ยวโอไดบะกันค่ะ สถานีรถไฟโตเกียวเนี่ยนะคะเป็นสถานีที่ใหญ่มากๆแล้วก็สวยมากๆเลยถ่ายรูปออกมานะคะเราจะเห็นถึงสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปเนาะซึ่งนักออกแบบชื่อดังของญี่ปุ่นนะคะเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากยุโรปแหละค่ะมาสร้างเป็นสถานีรถไฟโตเกียวแห่งนี้นะคะสถานีแห่งนี้เป็นสถานีหลักของประเทศญี่ปุ่นเมืองโตเกียวนะคะมี สายรถไฟต่างๆแล้วก็รถบัสด้วยนะคะที่จะวิ่งตรงไปยังเมืองต่างๆรวมถึงสนามบินด้วยภายในสถานีนี้นะคะก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งอยู่ในนี้ด้วยแต่ว่าวันที่ไก่ไปเนี่ยไก่ไม่ได้ไปเดินช้อปปิ้งเดินดูของกินในสถานีเลยนะคะเนื่องจากว่าเรามีจุดหมายว่าเราจะไปที่โอไดบะต่อนะคะก็เลยมาแวะถ่ายรูปที่นี่แป๊บนึงค่ะแล้วก็เดินทางไปยังโอไดบะนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการเดินเที่ยวที่เกาะโอไดบะเมืองโตเกียวแล้วเพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันนะคะคลิปนี้ไก่ขอจบด้วย ภาพสวยๆของสถานีโตเกียวแห่งนี้ไว้ตรงนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไก่ไปนี่มาต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ